สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับรายการอีสานทีคกับผมโอเลหนึ่งครับวันนี้เราจะมีเบี้ยแก้มาให้ชมกันนะครับเป็นเบี้ยแก้ของหลวงพ่อเพิ่มและหลวงปู่เจือครับ เบี้ยแก้ที่เรานำให้ชมวันนี้เป็นสองตำนานแห่งวัดกลางบางแก้วซึ่งสืบทอดจากตำราของหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วครับ ในหนังสือหลวงปู่บุญ ซึ่งเขียนโดยอาจารย์สุทนศรีหิรัน ได้มีข้อความบางส่วน ที่อีสานทีคอยากหยิบยกมาให้ชมว่า เบี้ยแก้นอกจากจะแสดงว่าเป็นเครื่องป้องกันสรรพอันตรายต่างๆแล้วยังมีความหมายถึงว่าเป็นวัตถุเครื่องป้องกันและแก้กระทำทางคุณไสย ตลอดจนยาสั่งและไข้ป่า เป็นอิทธิวัตถุที่มีลักษณะท้าทายอย่างเปิดเผยต่อการปล่อยคุณไสย และการกระทำย่ำยีในฝ่าย กาลไสยทั้งปวง ดังนี้จึงเป็นสิ่งที่ประกาศกิตติคุณแก่ผู้สร้างไปในตัว เพราะถ้าหากว่า ผู้ที่ใช้เบี้ยแก้ติดตัวอยู่แล้วไปถูกคุณไสยหรือของที่เขาปล่อยมาเข้า ก็จะนำความเสื่อมศรัทธามาสู่ผู้สร้างเบี้ยแก้โดยตรง แต่การปรากฏว่านับตั้งแต่หลวงปู่บุญยังมีชีวิตอยู่ได้สร้างเบี้ยแก้ และประสิทธิ์ประสาทแก่ผู้คนไปแล้วก็ไม่น้อยนัก ซึ่งได้ตกทอดมาจนถึงทุกวันนี้ เป็นช่วงระยะเวลาเกินกึ่งศตวรรษแล้ว ยังไม่เคยมีผู้ใดที่ใช้เบี้ยแก้ของหลวงปู่บุญแล้วไปต้องคุณไสยเลยแม้สักรายเดียว วันนี้อีสานทีคนะครับก็นำ เบี้ยแก้ของหลวงพ่อเพิ่มและ หลวงปู่เจือมาให้ชมกันครับ โดย หลวงพ่อเพิ่มท่านได้เรียนวิชา การสร้างเบี้ยแก้นี้จากหลวงปู่บุญ ซึ่งเป็นอาจารย์ของท่านครับ โดยคุณสรัญสิทธิ์พ่อเคลือบนั้นได้ติดต่อกับทางอีสานทีคว่า มีของดีที่เป็นเบี้ยแก้ของหลวงพ่อเพิ่มและหลวงปู่เจือ นอกจากนั้นยังมีเหรียญหลวงพ่อเคลือบ และ วัตถุมงคลอีกมากมายนำมาให้ชมนะครับ วันนี้ จึงให้ชม เบี้ยแก้ของหลวงพ่อเพิ่มท่านซึ่ง เมื่อเขย่าแล้วจะพบว่าประหลอดด้านในนั้น